นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มีข่าวดีมาบอก ร้านดำเนิน by กันยง แอร์แคร์เซ็นเตอร์จัดโปรโมชั่น ลด แลก แจก แถม เมื่อซื้อเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ทุกรุ่น รับฟรีทันที เตารีดไอน้ำทีฟาวหรือรับส่วนลด สามร้อยบาทและของรางวัลพรีเมียมเมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
สองพัน บาทขึ้นไป เพียงนำใบปลิวที่มีคูปองด้านล่าง มาแสดงเพื่อรับสิทธิ์ได้ทันที สิทธิพิเศษมีจำนวนจำกัด มาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนนานสูงสุด สิบห้า เดือน เริ่ม สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น ใบปลิวมีค่าได้แล้วมาเจอกันที่ร้านดำเนิน บายกันยง แอร์แคร์เซ็นเตอร์ตรงข้ามวัดโคกบำรุงราษฎร์สิบหกถึงสามสิบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
กันยายนนี้เท่านั้น แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
เสียงลำลือเสียงเราลือถึงข่าวดี ข่าวดีๆอย่างเงี้ยมีหรือใครไม่ถูกใจ นึกถึงวันใหม่ นึกอยากจะให้มันถึงไวๆฝันฝันถึงวันใหม่ คงสดใสสวยงาม